ดีต้อนรับสู่เกม POP TOWN ค่ะ ตอนนี้พี่มอรี่นะคะ ก็เล่นวินนี่เดอะพู จนถึงด่านที่วินนี่เดอะพูสามารถจัดการแสดงได้แล้วนะคะ นี่ค่ะด่านวินนี่เดอะพู การแสดงจะเริ่มต้นแล้ว ฉันตื่นเต้นจัง จอยไม่สิต้องเรียกว่าพู อย่าลืมว่าคุณกล้าหาญและเข้มแข็งกว่าที่คุณคิดไว้
ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะ ฉันไปละ
สู้ๆ เออ
สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่าน ขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมชมโรงละครวินนี่เดอะพูวันนี้ ป่า100 เอเคอร์แห่งนี้มีเจ้าหมีแสนซนอาศัยอยู่หรือเรียกอีกพี่ว่าพูเขาชอบที่จะเต้นและมองกระจกไปด้วย
ขอบคุณมากค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมการแสดงนะคะ จอยได้เป็นการแสดงสุดยอดมาก เพราะได้ทุนช่วยไง La Petite Reine by Molly ฉันก็รู้สึกดีใจที่เข้าใจว่าสิ่งที่พวกคุณต้องการการแสดงให้ผู้คนได้ดูคืออะไร
ถึงแม้จะมีเพียงคนเดียวที่ทำให้ฉันมีความสุขกับสิ่งที่ฉันทำ แต่ฉันก็อยากจะทำมันต่อไปกับคุณ
ฮิฮิขอบคุณนะ มาถ่ายรูปไปที่ระลึกสำหรับการแสดงวันนี้เดอะพูของเรากันดีไหม ได้เลยจะถ่ายที่ไหนดี ตรงนี้ดีหรือเปล่า โอเคนะคะ เดี๋ยวพี่พาชมก่อนว่าวินนี่เดอะพูเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องสร้างนะคะในด่านวินนี่เดอะพูก็คือป้ายค่ะ ป้ายแล้วก็ตัว ticket ตัวนี้ นะคะ ป้ายเสร็จแล้วก็ ticket แล้วก็บ่อน้ำน้ำผึ้งตัวนี้นะคะ ในด่านที่ 259 นะคะ เราก็จะผ่าน มาถึงตรงนี้ได้ นะคะ เราต้องทำการสร้างสวนดอกไม้เพื่อดึงผึ้งให้เขาไป เกาะเกสรดอกไม้ตรงนี้ แล้วก็ส่งน้ำผึ้งมาที่ตัวโรงงานทำน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ข้ามมาที่ ตัวน้ำตกน้ำผึ้ง ทำการเปลี่ยน jukebox ตัวนี้นะคะ ทำร้านไอติมค่ะ ปรับตัว หนังสือการ์ตูนของวินนี่เดอะพูตรงนี้ค่ะ สร้างที่นั่งนะคะ สร้างฉากแล้วก็สร้าง ต้นไม้ค่ะ
ที่นั่งชมแล้วตรงนี้ก็คือสวนของ Rabbit นะคะ Tiger จะอยู่ตรงนี้ นะคะ นี่คือทั้งหมดนะคะ ก็ใช้ทั้งหมดคือประมาณ 100 ด่านนะคะ เฉลี่ยไปคือ 100 ด่าน เพราะว่าที่เราเล่นไปตอนแรกคือข้างล่างนี้นะคะ นี่เราข้ามเรือมาแล้วจากเมืองแรกจำได้ไหมคะ พี่ก็อยู่ใน ด่านที่2 ตอนนี้นะคะ เรากำลังผ่านวินนี่เดอะพูไป ต่อไปที่พี่จะต้องทำการสร้างต่อไปก็คือ ตัว อาลาดินค่ะ เดี๋ยวพอพี่ทำอาลาดินไปได้สักพักหนึ่งหรือใกล้เสร็จนะคะ พี่จะมาทำคลิปใหม่ วันนี้พี่เอาตัววินนี่เดอะพูมาให้ดูก่อน นะคะ ว่าความสวยงามของเมืองของ ป่าวินนี่เดอะพูสวยขนาดนี้เลยนะ เหมาะกับชาวมุงมิงฟงฟริงนะคะ ชาวราชินีน้อยอย่างเรานะ และปฏิไทยแลนด์ by มอลลี่นะคะ พี่ก็ทำทุกอย่างนะที่มาเกี่ยวกับความน่ารักแบบนี้นะคะ พี่อาจจะไม่ได้สะสมตุ๊กตาของดิสนีย์นะคะ พวกเจ้าหญิงดิสนีย์ แต่พี่ก็จะเล่นเกมที่มันเกี่ยวกับดิสนีย์แบบนี้ได้ เพราะว่าตัวเกมเนี้ย มันมีความน่ารักไง มีความเป็นกามุ้งกามี่เล็กๆนะคะ เป็นพวกของจิ๋วทั้งหลายเนี่ย น่ารักเหมือน Sylvanian Family หรือว่าความ น่ารักของจิ๋วนะคะเพราะงั้นเนี่ยเกมนี้น่ารักมาก นะคะ ถ้าใครชอบนะเชิญมาเล่นนะคะ พี่ก็เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะ ในด่านที่ 259 ค่ะ เดี๋ยวไงพี่กลับมาใหม่นะ ถ้าพี่ทำอาลาดินไปได้ถึงพักหนึ่งแล้วนะคะ โอเค ติดตาม part ที่ 3 ต่อไปได้เลย ไปแล้วค่ะ bye พี่มอลลี่จัง ถ้าชอบนะ ก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ เย้